แต่แล้ววันนี้นะครับอาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับที่ร้าน KFC นะครับสาขาบิ๊กซีเพชรเกษมนะครับกับเมนูไก่โดนใจสองแล้วก็เมนูไก่ 2ID นะครับไม่รอช้าก็เริ่มกินแล้วครับเริ่มตักไก่ตรงนี้ก่อนนะครับ ใช้มือเลย โอเค กลมกล่อมมากครับ ตามด้วยไก่ตรงนี้นะครับ ถือว่ากรอบๆที่กันครับผมว่า เป็นที่อะไรที่อร่อยนะครับแล้วก็ตามด้วย กุ้ง ถือว่าอร่อยนะครับถือว่าอร่อยไปแบบนึงครับแล้วตามด้วยเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็ ข้าวเหนียวนะครับเตรียมมาเองครับ ถือว่าเป็นอะไรที่อร่อยมากๆที่เดียวกันครับ